ทานข้าวเช้ากันจ้าทุกคน
มึงกินยังเอา
ฮะ
มึงกินยัง
ยัง
จะมากินที่ไหน
ต้องรอเป็นลูกศิษย์เจ้ ต้มผักเสี้ยนดอง กับหมูสามชั้นทุกคน อร่อยไหมยาย ซดน้ำไหมยัง
ซดแล้ว
เปรี้ยวเค็มพอดีไหม เป็นไงซดน้ำคลองคอมแล้ว ผักเสี้ยนมันก็ไม่ค่อยเละมั้งเหนียวหน่อยเหรอ
ไม่เละ
เละไหม ไม่เละเนาะ กินน้ำมันไปเปรี้ยวๆเค็มๆไป ปลาเจวันดีวัดอินทรีย์ ซดน้ำคลองคอ กินกับข้าวถุงมาหลายวันแล้วใช่ไหม ชอบกับข้าวถุงก็ฉันทำชอบที่ไหน ชอบกินกับข้าวถุงใช่ไหม
กับข้าวถุงมันก็ดีเหมือนกันนะ
ดีเหมือนกัน จะได้ซื้อให้กินทุกวันไง <laughs> ฉันจะได้ไม่ต้องทำ
แกงส้มมาเจอ เอ๊ะถั่วพูอะไรวะ
กวางตุ้ง อร่อยเหรอแกงส้มอ่ะ
ใส่ผักอะไรวะลืมไปเลย
กวางตุ้ง
ใส่กวางตุ้งนะ
เหรอฉันไม่ได้ดู
ผักกระเจี๊ยบ
ผักกระเจี๊ยบ
โอ้ย
เหรอ อร่อยเหรอ
ดีมันลื่นคอดี
แกงส้มมึงพระนะ ทุกวันก็ได้กลิ่นปลาเข้าไวจริง หมูนะเละนะชิ้นหมูนะ มาใครจะกินข้าวพร้อมยายก็มานะจ๊ะ
แกงไอ้
มาแล้ว
ผักกระเจี๊ยบมามันลื่นลงคอดีวะ
มันลื่นลงคอดีใช่ไหม
แล้วอร่อยด้วย
อร่อยด้วยวันหลังจะได้ผักกระเจี๊ยบมาแกงให้กิน
<coughs> ขายไม่ต้องขอบใจจ้ะ โอ้ผักกระเจี๊ยบใส่ด้วย
แม่ค้าบึงพระที่เขาขอบใจใช่ไหม
<laughs> ได้มันก็เปลือกใส่ คนเขาน่ากลัวกินกันอย่างนั้นน่ะ
เราไม่เคยใช่ไหม
นะ
หืม
ผักบุ้ง
เหรอ
ผักกระเจี๊ยบผักบุ้ง
อร่อยเลย
ลงคอ
แล้วต้มฉันเนี่ยมันโล่งคอไหมล่ะ
คล่องคอ
เปรี้ยวเค็มพอดีไหม
พอดี อร่อย
อร่อย
อืม
อร่อยโนะๆเลยใช่ไหม
อืม
อร่อยโนะโนะ
ตาแจ้ง
ตาแจ้ง ลืมทุบพริกใส่สักหน่อยเนาะให้ออกเผ็ดๆนิดหน่อยลืม อะ
เมื่อไรจะกินนะมึง
รอเป็นลูกศิษย์ นี่ของโปรดก็รออยู่ สดน้ำใหญ่เลย
ตาแจ้งดี
ตาแจ้งดี
อืม
ตาแจ้งดีตาจีแดง เดี๋ยวจะต้มไอ้เจ้าหัวปลาเกลือก็ถั่วฟักยาวให้กิน จะกินไหมเล่า
ถามมันก็ตกกินมันไม่กินเลยเหรอ
นึกก็ไม่กินนะเด้อ ทำไมกินจะได้ไม่ต้องทำ
ตาแจ้งเนาะ
ตาแจ้ง
อืม
ฉันบีบมะนาวไปอีกอะ ปักเสี้ยนดองมันไม่เปรี้ยวเพราะฉันเอาไปล้าง บีบมะนาวลงไป
ไอ้หนึ่งแมวไปไหนอะ
แมว
อืม
มันก็อยู่อะ
ไม่เห็นมันเนี่ย
มีธุระอะไรก็มันเปล่าจะได้ไปตามให้
มันมีธุระมันได้แค่ข้าวไม่กินมั่ง
ไม่ให้กินนะข้าวจะให้กินอาหาร
อืม
ถ้ามีธุระอะไรก็บอกจะได้ไปตามมาให้ มีไหมเล่า
จะมีธุระอะไรกับมันเล่าถามว่ามันอยู่ไหมไม่เห็นมันเนี่ย
จะเห็น มันอยู่ข้างหลังบ้านมันไม่ค่อยออกมาแล้วหมาคอยจะกวนมันนะเจ้ นึกก็จะมีธุระอะไรก็แมว เอาข้าวอีกไหมเล่า
อิ่มมั้ง
อิ่มใช่ไหม ขยักทองไปกินทุเรียนมั่ง <laughs> ฮะ
ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่อย่างนั้น นึกว่าอย่างนั้น เอาซดน้ำซดน้ำ ซดน้ำ
อืม
ซดน้ำ
ลูกกวาดข้าวให้เอี่ยม
ซดน้ำก่อนดิ กินหมูหมดไปกินปลากินหมดเปล่าดูที อ๋อหมดโอเค
หืม
เดี๋ยวกลางวันต้มไข่ให้กินอีกลูก
จะต้มมันไม่กินนักมีต้มปลาเนี่ย
<laughs> นั่นเชียว นั่นเชียวแกดูเอาเหอะนั่นอร่อยไม่อร่อยแกก็ลองดูเอา <laughs> ยังคล่องใจซดน้ำ ข้าวหมดแล้วยังซดน้ำฮะ
ตาแจ้งดี
ตาแจ้งดีเมื่อกี้มันตามืดไง
คอ ลงคอดี
จะเอาเม็ดใหญ่เม็ดเล็ก
เม็ดเล็ก
เม็ดเล็กใช่ไหม นึกก็จะเอาเม็ดใหญ่
เม็ดใหญ่กินไม่หมด
โอ้ยแกะไม่ได้ เอาเลือกเอาตามสบาย เจ้าใหญ่เอาเล็กก็
โอ้ เท่ากันนะเนี่ย
นี่เนี่ยเล็กกับเขาเนี่ย
กินไม่หมดนะเนี่ย
กินไม่หมดก็เหวี่ยงตุ๊บลงข้าง บ่อลาไป
กินเลยนะ
อ้าว <laughs> แกจะมาถามอะไรจะเข้าปากอยู่แล้ว จะมากินเลย เห็นฉันถ่ายนี่มากินเลยนะแหม หวานไหม
หวาน
ขอกินสักหน่อยได้ไหมลูก
คุณนักหนาว่ากันนะ
กลัวแกไม่พอกินนะเจ้
โอ้ยนี่จะกินไม่หมดเนี่ย
เหลือ ให้มันจริงเหอะ ทุเรียนก็ยังมีอีกเนาะหลายเมื่อเช้านี่ก็ยังเจอทุเรียนแบบว่า ทุเรียนนอกฤดู มันรู้ว่ายายดอกไม้ชอบกินไง พ่อค้าทุเรียนเห็นฉันแล้วกวักมือว้อยว้อยว้อย <laughs> ยาย พ่อค้าทุเรียนเห็นฉันแล้วกวักมือว้อยว้อย เห็นฉันเดินไปแล้วอ๋อหวานแน่เลยต้องขายได้แน่นอนทุเรียน <laughs> งวดที่แล้วก็ซื้อเจ้านี้แหละ <laughs> เม็ดรีบไหม
ไม่รีบ
ไม่รีบเลยเนี่ยกระดาษจะกินกระดาษเข้าไปเข้าดึงกระดาษออก ดูท่ากินทุเรียนนะทุกคน ลีลาการกินทุเรียนนะจ๊ะต้องกินแบบนี้นะทุกคนถึงจะอร่อย อ้ำ จะเอาอีกไหมไม่เอาจะเอาไปเก็บแล้ว
ไม่เอาแล้วพอ
ฮะ
พอ
พอแน่นะ
อืม
เรียบร้อย
อืม
ชื่นใจไหมแล้ว
ชื่นใจ
นอนอยู่ที่นี่นะวันเนี้ย
อืม
ที่นี่เย็นดีใช่ไหม เรียบร้อยไปแล้วจ้าทุกคนข้าวหนึ่งกำมัง ทุเรียน1 เม็ดนะจ๊ะเดี๋ยวกินยาอะไรนะยาย
อืม
เดี๋ยวต้องกินยาอะไร
จำได้ยาความดันอย่างนั้น
ความดัน
อืม
ความดันหรือความแดน
ความดัน
มันมีสองอย่างนะยายยาความดันก็ความแดนน่ะ
อืม